สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วในช่องวิถีคนทำเกษตรจ้า อีหล่ามาคุยกันในเรื่องของจิ้งหรีดเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้มาคุยกันในหัวข้อของเรื่องอ่าทำยังไงนะจ๊ะไม่ให้จิ้งหรีดไข่ทิ้งนะจ๊ะเนาะ อีหล่านี่สิเจอปัญหาบ่อยมากเลย ปัญหาแบบจิ้งหรีดพร้อมไข่แล้วแต่ยังเราเรายังไม่ได้จับนะจ๊ะ แล้วก็มันเฮ็ดให้จิ้งหรีดอยากไข่เต็มที่แล้วอะแล้วเขาก็จะไข่ทิ้งนะจ๊ะ บางคนนี่บ่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงเนาะจ๊ะ บ่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะจ๊ะ อ่าหลักๆเลยจิ้งหรีดเนี่ยถ้าเขาพร้อมไข่อะเขาจะฮ้อง ฮ้องเสียงดังลั่นเลยนะจ๊ะเสียงดังลั่น ร้องถี่มากนะจ๊ะคือเขาพร้อมที่จะไข่แล้วแต่ว่าเราต้องการให้เขาไข่ ไข่เยอะกว่านั้นไข่เต็มกว่านั้นตูดเขาเนี่ยอยากได้ให้มันเต็มมันตึงนะจ๊ะแต่ว่า อ่าจิ้งหรีดเขาอะพร้อมที่จะไข่แล้วเขาบ่สามารถไข่ได้ นะจ๊ะ คราวเนี่ยถ้าเกิดว่า จิ้งหรีดมันเจอแบบ จุดหนึ่งจุดใดของบ่อจ้ะที่มีความชื้นอยู่อะเขาจะไปไข่ทิ้งนะจ๊ะ อ่าจำไว้เลยว่าจิ้งหรีดจะไข่ต่อเมื่อมีความชื้นอยู่ในบ่อนะจ๊ะ เขาจะบ่ไข่ในอ่าในที่ที่มันแห้งนะจ๊ะ บ่ไข่ในที่ที่มันแห้งเช่นขี้จิ้งหรีดเนี่ยแห้งๆอยู่ใต้ก้นบ่อเนี่ยเขาจะบ่ไข่ใส่แต่ถ้าเกิดมื้อใดมีความชื้นหรือน้ำหยดลงไปในบ่อ นะจ๊ะก็จะทำให้เกิด ความชื้นในบ่อแล้วก็จิ้งหรีดก็จะไปไข่ใส่ ขนาด ขนาดขี้จ้ะขี้ที่มันอยู่อ่า อยู่ก้นบ่อจ้ะจิ้งหรีดก็ไข่ใส่ได้จ้ะถ้าเกิดเขามีความชื้นนะจ๊ะเนาะ ปัญหาของเรื่องจิ้งหรีดไข่ทิ้งนี่อีหลาเจอนะจ๊ะเจอประจำแล้วเราก็ค่อยๆแก้ไปนะจ๊ะ เรื่องวางถาดน้ำนะจ๊ะ ถาดน้ำในบ่อจิ้งหรีดนี่ก็ อย่าให้ถาดน้ำมีความชื้นนะจ๊ะถ้าเป็นไปได้ก็คือต้องให้น้ำเนี่ย แบบน้ำขังอยู่ตลอดอย่าให้น้ำแห้งถ้าเกิดน้ำแข็งน้ำแห้งลงมานี่มันจะเฮ็ดให้อะ มีความชื้นอยู่อยู่อยู่ตรงอยู่ตรงถาดน้ำแล้วจะทำให้จิ้งหรีดอะเขาไปไข่ได้นะจ๊ะ แล้วก็พวกที่แบบวางอ่า วางถาดน้ำหรือน้ำหกลงบ่ออย่างเงี้ยโดนแผงไข่แผงไข่น่ะก็ จะจะพุ่นจะเละเลยนะพี่น้องนะเพราะว่าจิ้งหรีดเขาจะเข้าไปแทงไข่แล้วก็เขาไปแทงไข่แล้วเฮ็ดให้จิ้งหรีดอะ ไข่ทิ้งนะจ๊ะ เฮ็ดให้เราเสียไข่ของเขาไปนะจ๊ะ แล้วก็อีกอ่าพวกปัญหาพวกความชื้นในบ่อ นะจ๊ะ ความชื้นในบ่อทั้งหลายนี่ห้ามเด็ดขาดเลย แม้กระทั่งหยวกกล้วย หยวกกล้วยที่เราให้เขากินเนี่ยจ้ะ มันจะมีความชื้น มีความเปียกอยู่ในตัวของหยวกกล้วยอยู่แล้วเนาะ เวลาเราไปวางไว้เนี่ย จิ้งหรีดอ่ะ เขาจะบ่ค่อยกินนะ ถ้าเขาพร้อมที่จะไข่ เขาจะจะแทงไข่ แทงไข่ใส่หยวกกล้วยซะมากกว่านะจ๊ะ ปัญหาเนี่ยเราเจออยู่ตลอด เขาก็คือแก้ไขง่ายๆ คืออย่าให้บ่อนะจ๊ะ มีความชื้น ในหยวกกล้วย แผงไข่ หรืออาหารที่มันเปียก หรือว่าขี้ของเขาเองเนี่ย อย่าให้มีน้ำหยดลงไปนะจ๊ะ อย่าให้มีน้ำหยดลงไป ไม่งั้นนะจิ้งหรีดไข่ทิ้งหมดเลย ก็คือเราต้องเฮ็ดให้บ่อเราแห้งที่สุดนะจ๊ะ นะจ๊ะ ช่วงที่จิ้งหรีดเขาพร้อมไข่เนี่ย เขาลองเขาอยากไข่แล้วเนี่ย ปัญหาเนี่ย ก็คือ เสียดายเนาะ ด้วยความเสียดายของเราเองอะจ้ะ นะจ๊ะ เราก็เลยอะ แก้ไขปัญหาโดยการอย่าให้บ่อมีความชื้นหรือเปียกนะจ๊ะ ไม่งั้นจิ้งหรีดจะไข่ทิ้งนะจ๊ะ ไข่นี้เขาไม่ได้ไข่แค่ตัวหนึ่งสองตัวนะพี่น้องนะ เขานี่แห่กันมาไข่เลยนะจ๊ะ เบียดเสียดแย่งกันทิ่มไข่ใหญ่เลยนะจ๊ะ อีหลาเคยเจอครั้งหนึ่งแบบให้อาหาร ไออาหารเสร็จแล้วก็ไปเติมน้ำ เติมน้ำอีหลาให้เป็นระบบท่อเนาะ ระบบท่อละข้าวเนี่ยก็ เติมน้ำล้นท่ออะ แล้วน้ำมันหยดลงไปในแผงไข่อะ แผงไข่มันมีความชื้น จิ้งหรีดเขาไปแทงไข่แบบกัดแผงไข่แทงไข่จนแบบแผงไข่พังอ่ะ เป็นรูโบลงไปเลยนะจ๊ะ นะประสบปัญหาเนี่ยอีหลาประจำนะจ๊ะ ก็เลยมาเล่าสู่พี่สู่น้องเขาฟังว่ามันเป็นยังไงนะจ๊ะ ความชื้นหามีละกันนะจ๊ะ แล้วก็พวกท่อ ท่อที่เขาให้น้ำอะนะ ท่ออัน ที่เขามีอันที่เขาเป็นท่อแป๊บนะจ๊ะ ที่เราเอามาผ่าแล้วยัดผ้าใส่นะจ๊ะ อ่า ผ้าที่เขาที่เขายัดลงไปเนี่ย นะจ๊ะ จิ้งหรีดก็สามารถไข่ได้นะพี่น้องนะ สามารถเข้าไปไข่ได้ อ่า เราพยายามอย่าดึงผ้า อย่าดึงผ้าโผล่ขึ้นมาเยอะ ให้โผล่ขึ้นมาจักประมาณจักเส้นหนึ่งนะจ๊ะ พยายามให้โผล่ขึ้นมานิดเดียว อย่าให้แบบโผล่ขึ้นมาจนแบบผ้าพับงอลงมาได้ ถ้าเปิดว่าอันจิ้งหรีดอะ เขาไปกินน้ำ เขาเหยียบ เขาไต่ไปไต่มาแล้วผ้ามันพับงอลงมา มันจะทำให้อ่าจิ้งหรีดอะเขาไปแทงไข่ในผ้าได้นะจ๊ะ ให้เราดึงโผล่ออกมาจากท่อนิดเดียว แค่นิดเดียว แค่จิ้งหรีดสามารถดูดกินน้ำได้ก็พอนะจ๊ะ มันก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้เหมือนกันนะจ๊ะ สำหรับ ฟาร์มใดที่ให้น้ำทางท่อนะจ๊ะเนาะ กะเคล็ดลับน้อยๆจ้ะ เอามาเล่าสู่พี่สู่น้องเขาฟัง กะถ้าเกิดว่ามีประโยชน์กะนำไปใช้ได้นะจ๊ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า